ตเซอร์แลนด์ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกัน ใครยังไม่ได้ทักทายกันก็ทักทายกันนะคะ จะได้รู้จักกันเอาไว้ค่ะ คุณกองโต้คุณเอาเสื้อไหม ให้ให้เนตรใส่เสื้อให้ไหม ถ้าใครอยากให้เนตรใส่เสื้อให้บอกนะคะ จะใส่ให้ค่ะ ห่มผ้าห่มคุยกับเพื่อนนอกระเบียง อากาศเย็นมาก <laughs> Hello Where are you from? Hello Hello Nice to meet you. รถวิ่งจนถึงนู่นละค่ะ เกือบตีหนึ่ง รถรางรถไฟวิ่ง อ่า Japan Thank you for coming. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ What's your name? คนญี่ปุ่นอ่ะชอบมาสวิตนะคะ คนญี่ปุ่นที่นี่เยอะมากเลย สวัสดีทุกๆคนนะคะ แวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เขาชอบเขาชอบ เคยเห็นเยอะมากที่ที่ที่อ่า ที่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆของที่นี่อะค่ะ คนญี่ปุ่นเยอะมากเลย ใช่ ๆ คน คนที่ คนญี่ปุ่นชอบที่นี่มากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่อยู่ข้างบนนะคะ แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ จะได้รู้จักกันเอาไว้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บรรยากาศช่วงเย็น ๆ ในเมือง Zurich ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ๆ คนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ รถ รถรางตรงเนี้ยสวยมาก คันนี้ชอบมากเลย โดยเฉพาะอิตาลี เพราะเขามี connect เรื่องนักฟุตบอลของเขามาเล่นเยอะ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ถูก ถูกค่ะ คุณฟองโต้ รถรางสีนี้ชอบมากเลยค่ะ เห็นทุกวันก็ชอบ